มาแล้วครับมาแล้วโอ้ย โอ้ยพี่หลงไปเห่าตั้งแต่ ดูแม่แป้งครับดูแม่แป้งนะครับ ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับสวัสดีแม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงรถมาแล้วครับแม่แป้งคางรับตั้งแต่น้องดาวอยู่ปากทางนะครับได้ยินเสียงรถดูครับดู โอ้ยนะครับแม่แป้งนะครับ ไม่ได้เจอลูก หนึ่งคืนนะครับผม โอ้ยนะครับ โอ้ยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้ย โอ้ยพี่หลงไปเห่าตั้งแต่หน้าบ้านนะครับ โอ้ยมาดูพี่หลงครับ โอ้โหพี่เดือนดูพี่เดือนนะครับโอ้ยมีแต่คนคิดถึงดู แม่แป้งครับดูแม่แป้งนะครับ โอ้ย คิดฮอดลูกร้ายนะครับ โอ้ โหครับ แม่แป้งก็ร้องนะครับ ร้องหาลูกนะครับดูครับ โอ้ยนะครับ อันนี้ก็มาถึงกันแล้วนะพี่หลงกับเกาเหลานะครับ พี่หลงกับเกาเหลาก็นี่ดูนะครับ สายหางดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กนะครับ ให้ดู <laughs> ก็เราพี่หลงนะครับต้อนรับเหมือนเดิมนะครับเข้าตั้งแต่หน้าบ้านเรามีแล่นไปเข้าหน้าบ้านนะครับ ลงลงลงเหลาเหลาเหลา ดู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 พี่เหลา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  พี่เหลาพี่เหลา โอ้โห พี่เหลาพี่เหลานะครับกับพี่หลงนะครับ ส่วนแม่แป้งกับน้องเย็นเจ้าก็อยู่นู่นนะครับ ฝั่งญี่ปุ่นครับข้างที่เก่าครับข้างที่เก่านะครับ ข้างที่เก่านะครับผม โอ้อันนี้พี่เดือนนะพี่เดือนพี่เดือน ดูพี่เดือนหันหน้าหาน้องนะครับหันหน้าหาน้องนะครับ โอ้ย ตอนนี้ไฮดรอลิกก็กำลังเคลื่อนลงนะครับ
ใช่ค่ะหัวใจของบ้านน้องดาว
ไฮดรอลิกเคลื่อนลงแล้วนะครับผม เห็นตะดากเห็นตะดาก
พระเอกที่ลงรถแล้วค่ะตรวจความปลอดภัยก่อนลงรถนะคะ มาลูกหลานลงมาลงมา
มาครับมาแล้วนะครับมาแล้ว สุดหล่อของเรานะครับ เช็คเช็คเช็คครับ เพื่อความปลอดภัย เมืองเช็คอย่างเดียวนะครับน้องดาวครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ แตะดูครับว่าพื้นมันต่ำเยอะไหมนะครับต่างระดับเยอะไหม ก็จะลงนะครับ
เช็คก่อนลง
ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผม ปึ๊บมาได้ขวัญเอ้ยนะครับ มา พักผ่อนนะครับตอนนี้ก็จะไปอาบน้ำกินน้ำนะครับ นะครับขางแดงครับชูก็ปี10 ล้านนะครับ นี่นะครับผม เมื่อกินของไม่กันสัมที่กินน้ำ ซูมกับพี่หน่อยนะครับตอนนี้ดู
แตงโมเต็มรถเลยค่ะ
โอ้ดูนะครับ
ไม่ว่าจะมาส่งพี่ปุ๋ยไม่ทันแล้ว
เมืองพี่คำนองครับพี่คำนองน้องแลนมาถามพี่ครับ น้องแลนมาถามพี่ครับดู ต้องรอเบิ่งคลิปผมพี่ว่อน คลิปผมแรงนี่ล่ะบอกแม่พี่ ไม่ไรมันนะไอ้นี่ มองนี่กระจุดแจ้งจางปัง ครับ ไปแห่ยังไงคือบ่จอยลงเลยน้องดาวไปย่าง โอ้นะครับ กลับมาเช็คนะครับวันนี้พี่หน่อยให้กินน้ำแล้วก็จะอาบน้ำนะครับ อาบน้ำไหมนี่พี่หน่อย
เอ๊ะ
มันมีหอดน้ำพุตายางหัวนะครับตายางหัว ปาดน้ำพุครับ
เอา
ฉีดน้ำครับฉีดน้ำอาบน้ำครับ น้ำก็เป็นแค่คอย
เอา เห็นบ่ เอา
แตงโมเต็ม
น้ำตูดใส่พี่หน่อยเลย หาน้องน้องอยู่ไหนอ่ะ เจ้าเจ้าเอ้ยโอ้น้องเจ้ากินนมอยู่นะ
ยังเชิงเลยฟังนี่
<laughs> คือสีรถนะครับ
ไม่อยู่นั้นเหลือไม่ให้อยู่นะ เฮ้ยเหลือไม่ให้อยู่นะ
อาบน้ำเสร็จยังไม่ถูไม่อะไรนะครับดำมากดำเงานะครับ ดำพึบเลยนะครับน้องดาวนะครับ
นอนร้อน
ตอนนี้ก็อาบน้ำนะครับ อาบน้ำหล่อๆเฮ้ยเอาสีเต้นเสยบาทนี่ พอแล้วอารมณ์มันสีขางนี่ยังปะนั่นมีการติเต้นอีก
กินเล็บเดียว เหนื่อยดิ
กินไรเหรอยูพี่
เกินคาดเลยวันนี้งาน ทางมิตรภาพที่ตุ๋ยของ
ไหนจะไม่ยังไม่กอดลูกชายเลย อยากอยู่ กับลูกชายพอได้ชื่นใจเหรอ
ว่าไงครับลูกเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมแม่จะกลับวันนี้แล้วนะจะกลับวันนี้แล้วนะ
ตอนนี้ก็มีแม่ซีจะกลับวันนี้นะครับป้าตุ๋ยนะครับ ก็กอดหมูอ้วนนะครับผม นี่นะครับผม ได้เวลานะครับให้น้องดาวไปพักผ่อนนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ